สวัสดีครับ อยู่กับผมซีนอนนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับผม มาดูกันเล่นเกมอะไร แน่ เล่นนารูโตะนะครับผม โอเค skip ไป Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Revolution นะครับผม โอเค Save นะครับผม โอเค ไป Ninja World Tournament นะครับ กดผิดปุ่มเมื่อกี้ ให้ตายเดอะซาร่า และจอร์ด มา now loading นี่ผมเล่นแป้งพิมพ์นะครับ ผมยังไม่รู้ปุ่มเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ
Many ask the question, who is the greatest of all? To find that answer, we will be holding a battle tournament. Those proclaiming to be the greatest, prove yourselves at the Ninja World Tournament. The answer will be made clear. And the greatest will be revealed.
นี่ ภาคนี้นะครับ จะไม่เกี่ยวกับเรื่องหลักนะครับ เรื่องหลักได้ข่าวว่า เซียนหกวิถีนะครับผม นี่ครับ ตัวที่ผมชอบเล่นชอบที่สุดในเรื่องนี้นะครับผม นี่เลย นี่เลยเนจิครับ ถึงเขาจะตายแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในใจผมนะเนจิ ไหนๆมาครับ ก็เล่นหน้าโตะหน่อยครับผม ตัวหลักเหรอ โอเค นี่ปุ่มเลื่อนนะครับ อันนี้เป็น RB โอเค แล้ว RT อยู่ไหนวะ อ่ะ โอเค เป็นร่างเซียนนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ เกาะหาอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ เราบวกอย่างเดียวครับ เซฟ โอเค เดี๋ยว โอเค โอเค นี่คืออะไร
Welcome.
อ๋อ เป็นร้านค้านะครับ ตอนนี้
Thank you.
Thank you ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับ มี อ๋อ ต้องมาสมัครก่อนใช่ไหม ในการสมัครแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ย สวัสดีครับ
อืม
เอ๊ะ ใครวะเนี่ย เดี๋ยวปรับมุมกล้องไง โอเค อันนี้คืออะไร สถานที่ อ้าว นี่คาคาชินี่หว่า โอเค มี Sakura ด้วยครับ ตอนเด็กนะครับผม ใช่ปะ โตเด็กช่างมันเถอะ ยังมีเขาด้วยสัตว์ เฟี้ยวชิบหาย Sakura อ๋อ ทีมมันมีคารินไว้เฮ้ย อะไรวะ สู้กับซูโม่ทีม ได้ อ๋อแต่คือตอนนี้ก็มีแค่ตัวละครแค่นี้ใช่ไหม นะครับ นี่ Awakening นะครับ นี่ก็จะเป็นสายแปลงร่าง นี่ครับผม อันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ พวก skill ต่อยตีกดปุ่มอะไรยังไม่รู้เลย กด A อ่ะ คือ
Let the battle begin.
เดี๋ยวนะ โอเค
I'm empty-handed.
มันกันตรงไหนวะ ต่อย ลาเส้นกัน
I'm empty-handed.
ต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อย อุ้ยชิบหาย ชาร์จก่อนครับ
I'm empty-handed.
อุ้ยชิบหาย
I'm empty-handed.
โอ้โห เอาไว้กิ้งแล้วเว้ย นี่ไปกิน ลาเซนกันคู่ครับผม เอาไปกินนั้นถ้าไม่ตายอันตีครับผม โอ้โห เดี๋ยว ยังไม่ตายไปเฮ้ย โอ้ อุ้ยตันตัน โอ้
Empty-handed.
นี่เป็น first play ของผมอะผมเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วย อันนี้เรามากี่นาทีแล้วเนี่ยยังไม่รู้นะครับ ไม่ได้จับเวลาลืมไป นะครับผม โอเคเมื่อกี้เราก็ชนะไปนะครับ โอ้กากใช่ไหมเลยมาสู้ต่อไปเลยไหมอันนี้คืออะไร อ๋อ เดี๋ยวนะ ใช่ตรงนั้นหรือเปล่า เนี่ยมันมีใบเขียนสมัคร เออ น่ะแล้วก็ควายตั้งนาน อ๋อโอเค วิธีเล่นอ๋อโซ โอเคครับ ขอสมัครหน่อยได้ไหมครับ แล้วไปไหนต่อ โอเค เพิ่มสิ แรงดีฮอครับนินจาเวิลด์ทัวร์นาเมนต์ แรงดีดีแรงนะครับ <laughs> นะครับนารูโตะนะครับผม กาลาเนจิ ไปสตาร์ทเลยครับผม อย่ามารีรงรีรอ ลุยกันเลยดีกว่า
Let the battle begin!
และ ลาเซนกันบอลเปิดก่อนได้เปรียบ ต่อยไปหนึ่งครั้ง โซเจมก่อน เล็งศัตรูยังไงเอ้ย เราเล็งไปเราเล็งวะแป๊บนึง ลาเซนกันบอล โอ้ โดนเล่นแล้วไง เปลี่ยนคู่ต่อสู้ไงวะ เปลี่ยน target ต่อย หลาเส้นกันบอล กระสุนวงจักร
Follow me.
อ้าว จบแล้วเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นนะครับผมก็ย้ำครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ ยังไม่รู้ปุ่มเดี๋ยว คลิปต่อไปจะรู้ปุ่มนะครับผม ก็สำหรับ คลิปแรกของผมนะครับก็ คลิปแรกในการแคสเกมของผมนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
Okay, so see ya.
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ